กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ดังนี้ค่ะ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายศรีสุพรรณวงศ์ประทุม นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ออกตรวจตามแผนบูรณาการป้องกันและการบังคับใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยได้ตรวจสอบสถานประกอบกิจการจังหวัดกำแพงเพชร ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัด เจ็ด แห่ง จากการตรวจสอบไม่พบปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และไม่พบการกระทำผิดกฎหมาย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และทำความเข้าใจกับสถานประกอบกิจการไม่ให้เกิดความตระหนกจนเป็นเหตุไล่แรงงานต่างด้าวออกจากงาน ส่งผลให้เกิดการเคลื่อนย้ายและหลบหนี จนทำให้การควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ยาก และได้แนะนำแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่นายจ้างและลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเลืองล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดกำแพงเพชร ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพื่อให้การเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับมาตรการรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำ ฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ทับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแนวทางในการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ ห้องประชุมซุ้มกอ ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร จัดโครงการกิจกรรมส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน โดยขับเคลื่อนภารกิจในลักษณะของพันธมิตร ให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อส่งเสริมให้เครือข่ายแรงงานนอกระบบมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ ณ ที่ทำการ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน หมู่ที่สอง ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีผู้เข้าร่วมรับการอบรมจำนวน สิบ คน วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นางสาวอำไพศรีเลิงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านช่องทาง YouTube kamphaengphet labour news อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชร คุ้มครองสิทธิ์และพัฒนาชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ